เพราะโรบินฮูดชาวลาวเป็นเหตุพ่อใหญ่ทรัมป์สั่งเชือดกฎเหล็กห้ามคนลาวเข้าประเทศ งานนี้คนลาวบอกว่าบ่ให้เข้าบ่เป็นหยังค่อยไปไทยก็ได้ส่วนประเทศเขมรตัวแสบอยู่ในกลุ่มเสี่ยงจ่อโดนเชือดจากพ่อใหญ่ทรัมป์เช่นกัน ข่าวที่อเมริกาโดยพ่อใหญ่ทรัมป์นะครับระบุว่าให้ลาวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ห้ามเข้าอเมริกา หรือโดนแบนบางส่วนก็คือส่งผลให้ผู้ถือหนังสือเดินทางจากประเทศลาวนะครับไม่สามารถยื่นขอวีซ่าประเภทนักเรียน นักท่องเที่ยวนักธุรกิจหรือว่าวีซ่าชั่วคราวอื่นๆได้ ทีนี้ถามว่าเพราะเหตุใดลาวถึงโดนอเมริกาแบนไม่ให้กับประเทศตรงนี้นะครับก็ต้องตอบว่านอกจากสินค้าจีนที่สวมสิทธิ์เป็นสินค้าลาวและนำเข้าไปจำหน่ายที่อเมริกานะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะครับว่าประเทศลาวมักมีปัญหาในเรื่องของคนลาวที่เดินทางเกินวีซ่าหรือ overstay หรือที่คนไทยเราเรียกว่าลักลอบเป็นโรบินฮูดที่อเมริกาบ่ได้ไปอเมริกาก็ยังกินข้าวแซบนอนหลับสบายเด้อท่านทรัมป์ค่อยจะอยู่แต่ลาวกับไทยเด้อชาตินี้บักทรัมป์เนี่ยมันเสียเส้นแล้วก็กำลังจะเป็นบ้าค่อยอยากท้าสูมาตีมวยกับค่อยค่อยจะเฮ็ดให้สูเนี่ยกินหมากปากแดงๆมันก็หาเรื่องเขาไปทั่วนั่นละก็ดูตอนที่มันทำกับจีนสิสุดท้ายแล้วมันก็ยอมจีนสมมติว่าทุกประเทศที่โดนอเมริกาแบนห้ามเข้าประเทศเนี่ยบอกให้อเมริกาเข้าประเทศตัวเองบ้างมันก็คงจะม่วนดีแท้เนาะนโยบายของทรัมป์เนี่ยมีผลต่อคนลาวบางส่วนเท่านั้นมันไม่ได้กระทบต่อคนลาวทุกคนดูจากรายชื่อส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ยากจนเช่นประเทศลาวที่ถือว่าเป็นประเทศยากจนที่สุดในโลกเชิญให้ไปอยู่อเมริกาค่อยก็บอกไปแมนค่อยเองก็บอกไปประเทศอเมริกาเพราะว่าบ่มีเงินจะจ่ายตั๋วเครื่องบินเด้อการค้าขายและสินค้าจะมีปัญหาอย่างมากมายเกิดขึ้นอีกครั้งแน่ๆถ้าหากว่ามันเป็นเช่นนั้นแมนการค้าขายและปัญหาหลายอย่างจะยุ่งเหยิงมากขึ้นไปอีกค่อยอยากรู้สาเหตุที่ทำให้ลาวเฮ้าถูกจำกัดสิทธิ์แบบนี้ถ้าหากว่าใครรู้รายละเอียดเนี่ยช่วยบอกเฮาด้วยเด้อเกมการเมืองห้ามนั่นห้ามนี่สุดท้ายแล้วประเทศใดที่มีผลประโยชน์ต่ออเมริกาก็ได้รับการยกเว้น